ข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวของทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 17 จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้นำประชาชนจากบ้านนามนหลวง สหภาพเมียนมาศึกษาดูงาน ด้านเศรษฐกิจพอเพียงที่ศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปาย ตามพระราชดำริท่าโป่งแดงค่ะ พันเอกบรรณวัฒน์พรหมจันทร์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 17 กองกำลังนเรศวรนำประชาชนชาวบ้านนามนหลวง ตำบลหัวเมือง อำเภอหัวเมือง จังหวัดลางเคอ เขตรัชฉาน ประเทศสหภาพเมียนมา เดินทางมาศึกษาดูงาน ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่ศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริ ศูนย์ท่าโป่งแดง ตามโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานชายแดนไทยพม่า ด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเชื่อมรวมสัมพันธ์ สร้างความมั่นคงชายแดนของทั้งสองประเทศ พันเอกบรรณวัฒน์พรหมจันทร์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 17 กองกำลังนเรศวรได้เปิดเผยว่า การดำเนินโครงการหมู่บ้านคู่ขนานขออภัยค่ะการดำเนินโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานชายแดนไทยพม่าเป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกแม่ทัพภาคที่ 3 เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนไทยและพม่าโดยในครั้งนี้ได้นำประชาชนจากบ้านนามนหลวงตำบลหัวเมืองอำเภอหัวเมืองจังหวัดลางเคอรัฐฉานประเทศสหภาพเมียนมากว่า 20 คนเดินทางมาศึกษาดูงานด้านเศรษฐกิจพอเพียงณศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริศูนย์ท่าโป่งแดงโดยได้เริ่มต้นศึกษาดูงานณสถานีพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอนต่อจากนั้นได้เยี่ยมชมการทำงานภายในศูนย์ตามฐานต่างๆเพื่อนำความรู้ไปปรับใช้และพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง ค่ะช่วงนี้เราไปติดตามชมบทสัมภาษณ์ของพันเอกบรรณวัฒน์พรหมจันทร์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 17 ค่ะ
นานเป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบก ที่มอบหมายให้หน่วยทหารที่อยู่ตามแนวชายแดน ได้ดำเนินการโครงการตรงนี้นะครับวัตถุประสงค์ของการดำเนินการโครงการหมู่บ้านคู่ขนานก็เพื่อต้องการให้พี่น้องทางฝั่งพม่าและก็ทางฝั่งไทย ได้มีความอยู่ดีมีสุข นะครับในแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เราจะดำเนินการสนับสนุนให้กับชาวบ้านทั้งสองฝั่งครับ
การเอาชาวบ้านมาดูงานอย่างนี้แล้วอาจจะนำไปปรับใช้ยังไงบ้างฮะ
หลังจากที่เมื่อวันที่ 9 มกราเราได้ดำเนินการโครงการเข้มแข็งหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานแล้วนะครับเราก็ได้มีการต่อยอดในวันนี้ก็คือ ได้นำราษฎรใน ฝั่งพม่ามาทัศนศึกษาดูงานในศูนย์โป่งแดงซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับทั้งด้านการเกษตร นะครับด้านปลูกผักเลี้ยงสัตว์การขยายผลอะไรต่างๆที่อยู่ในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ เมื่อราษฎรชาวพม่าได้รู้ได้เห็น ได้ความรู้ศึกษาเพิ่มเติมก็จะนำความรู้ดังกล่าวเนี่ยกลับไปลองไปทำในเขตของบ้านนามนหลวงซึ่งอยู่ในเขตพม่า เป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้กับราษฎร แล้วก็สิ่งที่ราษฎรชาวพม่าต้องการอะไร นะครับนโยบายของผู้บัญชาก็ยินดีให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ผัก หรือว่าปลาหรือว่าหมูหรือว่าไก่ซึ่งก็จะเป็นการขยายผล ในโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานของทั้งสองฝั่งครับ
ผมขอขอบคุณทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 17 และศูนย์ราชการท่าโป่งแดงทุกศูนย์ ที่นำ ราษฎร2หมู่บ้าน มาศึกษาดูงาน ตามแนว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวกกับผมจะนำความรู้จากการที่ศึกษาดูงานไปพัฒนาหมู่บ้าน ขอบคุณครับ